แม่ป้อนยาตัวเล็กนะ แล้วก็เดี๋ยวหยอดตานะคะ นะ เออ เอาตัวเล็กคะแม่ป้อนยาแล้วนะ คนท้องโอ้ดีใจลูก โอ้ B2 กินไวมากอะ คนท้อง เอ้ยตัวเล็กอะ คนท้องคะ คนท้องคะรอแม่ก่อนคนท้องคะ รอแม่ก่อนแม่กินช้า คนท้องอะแม่ให้ B2 อย่าแย่งแม่นิสัยเรา อ่ะลูก คนท้องคะ ตัวเล็กกินยาแล้วนะเดี๋ยวหยอดตาลูก ตัวเล็กเดี๋ยวหยอดตาอีก ตัวนึงนะคะ ของโปรดใครคะของโปรดคนท้องหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ของโปรดใครคะเดี๋ยวแม่แกะให้นะคะลูกตัวเล็กแม่หยอดตาให้หนูแล้วนะ นะคะเดี๋ยวก็หายนะลูกนะเออเออเก่งมากลูก กินยาแล้วนะเออเออแม่แกะหญ้ามาให้ล้างให้ละ <laughs> พวกหนูชอบกินหญ้ากันนะกินซะลูกกินซะ